ดูบอลดึก นอนน้อย หน้าโทรมตื่นมางัวเงียไม่ fresh ดื่มไดวี่ไนท์เพราะมี tart cherry คาโมไมล์วิตามิน บี สิบสอง ช่วยผ่อนคลายหลับลึก บำรุงระบบประสาทและสมอง พร้อมสารสกัดสำคัญอีก สี่สิบสี่ ชนิด ต้านริ้วรอยก่อนวัย ดูดีก่อนใคร ดื่มไดวี่ไนท์ก่อนนอน เมล็ดทานตะวันอบกรอบตรามือ พกไปมันได้ทุกที่ทุกเวลากับ snack ที่ทานง่าย ได้ประโยชน์ เคี้ยวเพลินๆระหว่างทำงานอ่านหนังสือหรือว่าดูบอลก็ได้ อร่อยง่ายๆ ทั้งรสดั้งเดิมและรสบาร์บีคิว ในรูปแบบของซองช็อต หาซื้อได้แล้ววันนี้ที่ Shopee Lazada TikTok ของตรามือ Official ครับ เติมเต็มความฝันและความสุขให้คนที่คุณรัก ด้วยแหวนเพชร หนึ่งกะรัตน้ำร้อย พร้อมตัวเรือนมาตรฐานทอง สิบแปด เค ในราคาเพียง สามหมื่น บาท พร้อมใบเซอร์ระดับโลก จี ไอ เอ และ ไอ จี ไอ จาก Jewelryhouse Labgrowndiamond เพชรแท้ทางเลือกใหม่ พิเศษแจ้งมาจากดูบอลกับแนทลดเพิ่ม สามพัน บาทนะครับ สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ทุกนาทีปีศาจแดงนะครับ ตามเรื่องราวเกี่ยวกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดข่าวประจำวันพฤหัสที่ สิบเก้า กันยายนครับ วันนี้ก็มีข่าวสารต่างๆ เกี่ยวกับปีศาจแดงมาฝากกันนะครับ เหมือนเช่นเดิมนะครับ ไปเริ่มต้นกันที่ประเด็นที่ผมว่าหลายท่านสอบถามเข้ามาตั้งแต่เมื่อวานนะครับ ว่าเฮ้ยเว็บไซต์สโมสรเนี่ยมันมีเรื่องราวเกี่ยวกับ โปรเจกต์สนามใหม่นะครับ เรื่องนี้มันเป็นยังไงบ้างนะครับ ก็คือล่าสุดเนี่ยสโมสรเขาต้องการจะให้แฟนบอลเนี่ยนะครับได้เสนอความคิดเห็นตัวเอง นะครับกับไอ้เรื่องสนามใหม่ด้วยนะครับ ก็เลยมีการทำแบบสอบถามนะครับให้แฟนบอลได้ตอบว่าคุณต้องการ ให้สนามใหม่รวมถึงชุมชนนะครับรอบๆโอลด์แทรฟฟอร์ดเนี่ยนะครับ ออกมาในรูปแบบไหนนะครับแล้วก็จะพัฒนาสนามแห่งนี้ไปด้วยกันอย่างไรเท่านั้นเอง นะครับซึ่งมาร์ค คริชลีย์นะครับผู้สื่อข่าว tier สองจาก The Athletic นะครับก็ระบุว่า คณะทำงานเกี่ยวกับการสร้างสนามใหม่นี่แหละนะครับเขาก็จะมีการวางนโยบายแล้วก็จะมีการ ให้คำแนะนำต่างๆนะครับเป็นครั้งสุดท้ายในเดือนธันวาคมนี้ฉะนั้นหมายความว่า ถ้าสมมติว่าทุกอย่างมันเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วก็เป็นไปตามกำหนดนะครับ ก็คาดกันว่าในช่วงปีหน้าครับก็คือในปี สองพันยี่สิบห้า เป็นต้นไป ก็น่าจะเริ่มนะครับ การวางโปรเจกต์แล้วก็ดำเนินการแล้วนะครับในส่วนของ การทำสนามซึ่ง เอาเป็นว่าถ้าดูจากแนวโน้มล่าสุดโอกาสที่จะสร้างสนามแห่งใหม่นะครับแล้วก็ยังไม่ได้ทุบสนามเดิมก็คือสร้างสนามใหม่อีกที่หนึ่งนะครับในบริเวณใกล้ๆกัน แล้วก็มีการปรับปรุง ชุมชนโดยรอบไปด้วยเนี่ยนะครับ ถ้าเป็นทางเลือกนี้มันก็มีโอกาสจะเกิดขึ้นมากที่สุดนะครับก็เดี๋ยวต้องมารอดูว่า ความคืบหน้าของโครงการนะครับจะเป็นอย่างไรต่อไปแต่ว่าทีมคณะทำงานซึ่งก็นำโดย แกรี่ เนวิลนะครับตำนานของสโมสรก็ เต็มที่นะครับกับการพยายามที่จะทำให้โอลด์แทรฟฟอร์ดเป็น สนามกีฬาชั้นนำนะครับโดยเฉพาะเป็นสนามกีฬาชั้นนำทางภาค เหนือของอังกฤษตามที่เซอร์เจมส์ แรตคลิฟได้คาดหวังเอาไว้นะครับ เรื่องราวของอามัดเดียโลมีการพูดถึงสัญญาของอามัดเพราะว่าโอเคละตอนนี้เป็นตัวจริงนะครับ แล้วก็ น่าจะได้โอกาสลงสนามต่อเนื่องแต่ปัญหาคืออามัดเดียโลสัญญาเหลือเพียงแค่ปีเดียว ครับฉะนั้นจากรายงานของฟาบริซิโอ โรมาโน่นะครับยูไนเต็ดกำลังมองหา ช่วงเวลาแล้วก็จังหวะที่เหมาะสมนะครับในการ เจรจานะครับสัญญาฉบับใหม่กับอามัดเดียโลนะครับคือณตอนนี้เจ้าตัวเองก็รู้สึกไม่ได้รีบเร่งอะไร นะครับกำลังมีความสุขกับ การลงเล่นให้กับยูไนเต็ดนะครับอีกหนึ่งจุดที่มันไม่ต้องเร่งมากก็คือว่าอามัดเนี่ยมีออปชั่นนะครับในการขยายสัญญาไปอีกหนึ่งปี แต่ถามว่าถ้าฟอร์มดีแล้วก็ลงสนามต่อเนื่องเนี่ย ยูไนเต็ดจะใช้แค่ออปชั่นหรือว่าจะเลือกต่อสัญญาระยะยาวไปเลยกันแน่ นะครับแต่ว่าณตอนนี้คืออามัดก็แฮปปี้ ยูไนเต็ดก็แฮปปี้กับตัวนักเตะนะครับฉะนั้นมันก็เหลือเพียงแค่ เวลาที่เหมาะสมครับนะครับในการเจรจาสัญญาฉบับใหม่กับอามัดเรื่องนี้ไม่ได้มีความน่าเป็นห่วงแต่อย่างใดเลยนะครับ ส่วนอนาคตของคริสเตียนเอริกเซนก็มีรายงานเพิ่มเติมมานะครับจากทางคริสวีเลอร์นะครับ ผู้สื่อข่าว tier สองจาก Daily Mail นะครับซึ่งไปสัมภาษณ์นะครับคริสเตียนเอริกเซนซึ่งเอริกเซนก็เหลือสัญญาอีกปีเดียวเหมือนกันนะครับแต่ทีนี้เคสของเอริกเซนมันก็ จะใช้คำว่าเป็นความ ชิลๆของนักเตะนะครับคือเอริกเซนก็คงรู้แหละว่า อายุเขาไม่ได้น้อยแล้วนะครับแล้วถามว่าตัวของเอริกเซนเนี่ยจะได้โอกาสลงสนามในทุกเกมไหมด้วยความที่มิดฟิลด์ของยูไนเต็ดมันก็ ต้องใช้สอยนะครับตามโอกาสนะครับแล้วก็ตามคู่ต่อสู้ด้วยเอริกเซนเองเป็นมิดฟิลด์ที่ออกบอลได้ดีครับนะครับแล้วก็มี ชั้นเชิงนะครับสามารถคุมจังหวะเกมได้อย่างไรก็ตามในเรื่องของพลังงานและการเข้าปะทะ จุดนี้เนี่ยมันก็เป็นข้อจำกัดของตัวของเอริกเซนอยู่แล้ว นะครับอย่างไรก็ตามเนี่ยคือแม้ว่าเอริกเซนจะไม่ได้ลงสนามต่อเนื่องแต่เจ้าตัวก็บอกว่าตอนนี้เขารู้สึกดีมากๆครับที่ได้อยู่ที่ยูไนเต็ดต่อไป นะครับเขาจะย้ายก็ต่อเมื่อสโมสรเนี่ยบอกให้เขาย้ายทีมออกไปนะครับซึ่งณตอนนี้เขาก็ยังไม่ได้ยินนะครับว่าสโมสรเนี่ย กดดันให้เขาย้ายทีมนะครับ อีกหนึ่งจุดที่ตอนนี้เอริกเซนยังคงโอเคมากที่จะอยู่กับยูไนเต็ดต่อก็คือว่าตอนนี้ครอบครัวของเขาก็ปรับตัว เข้ากับแมนเชสเตอร์ได้แล้วนะครับแล้วตัวเขาเองก็มีความสุขอะนะครับแล้วก็ลงเล่นที่นี่ได้อย่างแฮปปี้นะครับฉะนั้นสุดท้ายแล้วการที่ใช้ชีวิตในฐานะ นักฟุตบอลคนหนึ่งที่โอเคอาจจะไม่ได้ลงสนามทุกนัดนะครับแต่ว่าเมื่อได้โอกาสลงเล่นก็มีความสุขไปกับมันตอนนี้มันคือเป้าหมายนะของทางคริสเตียนเอริกเซนละนะครับ ขณะเดียวกันเอริกเซนก็พูดถึงมาคัสไรช์ฟอร์ดด้วยเช่นเดียวกัน นะครับแรชฟอร์ดเนี่ยกลายเป็นว่า สอง เกมหลังสุด นะครับไม่ว่าจะเป็นเกมกับเซาท์แฮมป์ตันหรือว่าเกมกับบาร์นสลีย์ยิงรวมกัน สาม ประตูนะครับแม้ว่าโอเคอาจจะเจอคู่ต่อสู้ที่ไม่หนักมากก็เข้าใจ นะครับแต่ว่าอย่างน้อยมันก็เป็นการเรียกความมั่นใจนะครับให้กับ ตัวแรชฟอร์ดได้ซึ่งเอริกเซนก็บอกว่า สุดท้ายแรชฟอร์ดคือดาวยิงนะครับฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องการแรชฟอร์ดในฟอร์มที่ดีที่สุดนะครับและเอริกเซนก็เชื่อว่าแรชฟอร์ดจะยกระดับพัฒนาฟอร์มของเขาเองได้ดีขึ้นนะครับวันนี้เราพาดหัวถึงเรื่องของความแข็งแกร่งขึ้นนี่คือหนึ่งในพาดหัวตรงนี้นะครับ เอริกเซนบอกกับผู้สื่อข่าว นะครับแล้วก็บอกกับพิธีกรของช่องของสโมสรว่า แรชฟอร์ดจะดีขึ้นกว่านี้แน่ๆเพราะว่าตอนนี้เนี่ยแรชฟอร์ดกำลังสร้างสรรค์โอกาส นะครับให้กับทีมแล้วก็สร้างสรรค์โอกาสให้กับตัวเองด้วยคือพอเล่นง่ายขึ้นนะครับมีความมั่นใจในการทำประตูมากขึ้นจ่ายบอลมากขึ้นเนี่ย คือสุดท้ายแล้วแรชฟอร์ดกำลังจะกลายเป็นเครื่องจักรสังหารประตูอีกครั้งหนึ่งนะครับซึ่ง เอริกเซนก็บอกว่าทุกคนนะครับก็ก็เชื่อว่าแรชฟอร์ดจะยกระดับแล้วก็พัฒนาฟอร์มการเล่นของตัวเองต่อไป นะครับส่วนตัวของแรชฟอร์ดเองบ้างนะครับให้สัมภาษณ์กับสื่อ อของสโมสรนะครับคืออันดับแรกเนี่ยแรชฟอร์ดเองก็ให้ความสำคัญไปที่การเชื่อมกันนะครับไม่ว่าจะเป็นของแผงแดนบนเองหรือว่าแผงมิดฟิลด์ที่เล่นเชื่อมกันได้ดีเพราะว่าการที่กองหน้ายิงประตูได้มันก็ต้องขึ้นอยู่กับการสนับสนุน นะครับของแผงมิดฟิลด์ด้วยนะครับแล้วก็หลังจากที่มันมีประตูเจอเซาท์แฮมป์ตันมาโอเคมาทำประตูได้ต่อเนื่องในเวลานี้ นะครับทางผู้สื่อข่าวก็ถามกับแรชฟอร์ดต่อไปว่าคุณคิดว่าตัวคุณเองเนี่ยจะยิงประตูได้ต่อเนื่องหรือเปล่าเพราะว่าตอนนี้สองนัดยิงไปสามประตูแล้วแรชฟอร์ดก็ทำสิ่งนี้เลยนะครับโฟกัสอย่างเดียว เขาบอกว่ามันเร็วเกินไปที่จะพูดถึงเรื่องนี้นะครับแต่ว่าสิ่งที่ตัวของแรชฟอร์ดเนี่ย มุ่งมั่นก็คือณตอนนี้คือพักผ่อนครับแล้วก็ฟื้นฟูสภาพร่างกายตัวเองกลับมาให้ดีที่สุดนะครับแล้วก็เตรียมพร้อมสำหรับเกมสุดสัปดาห์นะครับในวันเสาร์นี้กับคริสตัลพาเลสครับนี่คือภาพรวมนะครับแล้วก็ คำให้สัมภาษณ์ของมาคัสแรชฟอร์ด ไปดูในส่วนของมานูเอล อูกาเต้กันบ้างครับเรื่องนี้ เอริกเทนฮากมองอย่างไรบ้างหลังจากที่อูกาเต้ลงสนามแบบเต็มเม็ดเต็มหน่วย นะครับในเกมเจอกับบาร์นสลีย์นะครับเทนฮากบอกว่าการเข้ามาของอูกาเต้ครับจะเสริมให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยแข็งแกร่งขึ้น คือช่วงแรกๆนะครับมันอาจจะไม่ง่ายหรอกกับการปรับจูนเข้ากับทีม นะครับแต่ว่าสุดท้ายแล้วเมื่อลงสนามไปเรื่อยๆเราก็เห็นว่าอูกาเต้เนี่ยค่อยๆเริ่ม หาตำแหน่งของตัวเองนะครับจูนจังหวะการเล่นของตัวเองได้ นะครับหาพื้นที่ที่เพื่อนเนี่ยจะสามารถให้บอลกับเขาได้ง่ายนะครับอูกาเต้เองสามารถปรับตัวตรงนี้ได้อย่างรวดเร็วนะครับเทนฮากบอกว่าเราได้เห็นแล้วครับว่าตอนนี้อูกาเต้พัฒนาตัวเองเพื่อช่วยทีมได้ดีแค่ไหน นะครับโดยเฉพาะช็อตสำคัญนะครับที่ เราเห็นกันก็คือจังหวะที่อูกาเต้นะครับตัดบอล นะครับบริเวณกลางสนามนะครับเป็นประตูที่สี่ของยูไนเต็ดนี่แหละคือพอตัดบอลได้ปุ๊บให้แรชฟอร์ด นะครับแรชฟอร์ดมาที่เอริเซนเอริเซนวางบอลทะลุให้กับอเลคันโดรกานาโชหลุดไปยิงประตูที่สี่ได้ แต่ว่าจุดเริ่มต้นของประตูนั้นก็มาจากจังหวะการตัดเกมตัดบอล นะครับของทางอูกาเต้ซึ่งนอกจากประตูนั้นแล้วเราก็จะเห็นว่าอูกาเต้เอง กับจังหวะในการเข้าสกัดบอลเข้าแย่งบอลอย่างแข็งแกร่งนะครับจุดนี้เขาก็ทำได้ดีเช่นกันนั่นยังไม่รวมถึงหลายจังหวะที่เขา ลำเลียงบอลพาบอลขึ้นหน้าแล้วก็สร้าง สิ่งที่เรียกว่า progressive carries ก็คือการลำเลียงบอลในแนวดิ่งนะครับกินแดนคู่ต่อสู้ขึ้นมานั่นเองนี่คือ ประโยชน์นะครับที่มาริโอกาเต้ทำให้กับทีมในเกมเจอกับบาร์นสลีย์ซึ่งแน่นอนแหละครับว่าเขาจะเป็นมิดฟิลด์ ตัวความหวังของยูไนเต็ดนะครับในช่วงที่เหลือนะครับของฤดูกาลนี้ นะครับพอพูดถึงความหวังแล้วไปปิดท้ายที่เรื่องนี้ครับการกลับมาของสองนักเตะ นะครับที่กลับมาซ้อมอีกครั้งหนึ่งอย่างราสมุสฮอยลุนนะครับแล้วก็เมสันเมาส์ ยิ้มแป้นกันทั้งคู่เลย นะครับก็แน่นอนว่าทั้งคู่เนี่ยมีอาการบาดเจ็บก่อนหน้านี้นะครับเพราะว่าเมาส์เนี่ยลงเล่นในสองเกมแรกกับ ฟูลแลมแล้วก็ไบรตันสุดท้ายโดนเปลี่ยนในช่วง พักครึ่งนะครับในเกมกับไบรตันแล้วก็ มีอาการบาดเจ็บนะครับแล้วก็ต้องพักไปสักระยะตอนนี้เมาส์กลับมาซ้อมแล้วขณะเดียวกันนะครับในรายของราสมุสฮอยลุนเจ็บมาตั้งแต่ pre-season นะครับในเกมที่เจอกับอาร์เซนอลนะครับแล้วก็พักยาวมาจนถึงตอนนี้ ล่าสุดทั้งคู่กลับมาซ้อมเรียบร้อยแล้วนะครับทีนี้สิ่งที่แฟนๆกำลังให้ความ สนใจก็คือว่าการกลับมาของทั้งคู่จะลงอย่างไร นะครับจะลงตรงไหน นะครับไปดูที่ทางราสมุสฮอยลุนก่อนอันดับแรกเนี่ยเรารู้อยู่แล้วว่าจอชัวเซิร์กซีนะครับตอนนี้ยืนเป็นกองหน้าอยู่ นะครับถ้าสมมุติว่าเทนฮากต้องการให้เซิร์กซีกับฮอยลุนลงเล่นด้วยกันจะปรับยังไงปรับตรงไหน นะครับแน่นอนว่าแฟนๆอาจจะพูดถึงเฮ้ยหน้าคู่เลยแล้วก็ปรับเป็น สี่ สี่ สอง แต่ถ้าเป็น สี่ สี่ สอง ปุ๊บ นะครับมันจะเป็น สี่ สอง แบบไหนล่ะถ้าเป็น สี่ สอง แบบยุคเซอร์เล็กซ์คือกลางสองคนใช้ปีกเนี่ยกองกลาง คุณจะมีจำนวนน้อยกว่าคู่ต่อสู้นะครับแล้วก็เอาตรงคือแผน สี่ สอง แบบนั้นเนี่ยมันไม่ค่อยมีคนใช้กันแล้ว นะครับนอกจากนั้นก็จะเป็น สี่ สี่ สอง แบบ diamond ซึ่งก็คือไม่มีตัวริมเส้นถ้าไม่มีตัวริมเส้นโอ้โหแบ็กก็จะทำหน้าที่หนักมากในการขึ้นเกม นะครับในมุมของดูบอลแนทเองนะในการพูดคุยกันนะครับก่อนที่ผมไปออกรายการกับพี่โฟนนะครับแล้วก็รู้สึกว่าในไลฟ์นั้นได้พูดคุยแหละนะครับแล้วผมก็เสนอว่าถ้าสมมติว่าเป็นเซิร์กซีขยับไปเล่น คล้ายๆกึ่งๆจะเป็นกลางรุกฝั่งซ้ายอ่าแต่ว่าคือมันก็ไม่ใช่ไม่ใช่ปีกไม่ใช่ปีกซ้ายนะครับคือตามหน้ากระดาษมันคือมันคือริมเส้นซ้ายแหละแต่ว่า เซิร์กซีจะขยับเข้ามาข้างในหน่อยแล้วก็ เปิดโอกาสให้ฟูลแบ็กนะครับไม่ว่าจะเป็นชอหรือว่า ดาโลเนี่ยนะครับเติมขึ้นมา เพื่อทำเกมรุก ซึ่งถ้าชอกลับมาได้มันจะ perfect กับแผนนี้มาก คือถ้าใครจำได้ย้อนกลับไปนะครับประมาณสัก สองสาม ปีที่แล้วปอบ็อกบาก็เคยเล่นในบทบาทนี้ก็คือเป็นกลางรุกฝั่งซ้ายแอบนะครับคือเวลาเล่นมันก็จะขยับเข้าไป half space ฝั่งซ้ายหน่อยอะไรเงี้ย นะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นเป็นหมากอื่น หลายท่านก็อาจจะเสนอว่าหลังสามไหมแต่ว่าโอ้โหหลังสามกับเทนฮากนี่คือ <laughs> มองยากจริงๆนะครับเพราะว่า คือมันมันอ่ะไม่นับจังหวะการบิวเกมแล้วกันซึ่งบิวเกมมันคือหลังสามนะ ฐานสามนะครับแต่ว่าเวลาเล่นจริงๆแบบที่ตามหน้ากระดาษจัดแผนเนี่ยไม่ค่อยเห็นเทนฮากใช้หลังสามอยู่แล้วนะครับอันนี้มันก็เป็นสูตรที่เราพยายาม ที่จะ หา แนวคิดต่างๆแหละเพื่อที่จะมาลองตอบตัวเองดูว่าถ้าจะเป็นฮอยลุนกับเซิร์กซีเล่นด้วยกันเนี่ยมันจะเป็นยังไงแต่ว่าของจริงเรายังไม่รู้ นั่นยังไม่รวมถึงเมสันเมาส์นะครับที่กลับมาแล้วก็ไม่รู้จะใช้ยังไงนะครับเพราะว่าในช่วงต้นฤดูกาลเราทราบว่าพอไม่มีฮอยลุนเซิร์กซียังปรับตัวไม่ได้มันต้องเป็น false nine ทีนี้เมาส์กลับมาแล้วนะครับแล้วก็เซิร์กซีเริ่มปรับตัวกับการเล่นกองหน้าได้แล้วเนี่ยมันจะยังไงกันล่ะ <laughs> นะครับจะเล่นยังไงกันอันนี้ก็ต้องมารอดูนะครับการจัดทีมของเอริกเทนฮาก ส่วนลุคชอกับเตโรมาเลเซียตามแนวโน้มก็น่าจะเร็วๆนี้นะครับน่าจะกลับมาได้แล้วแหละมาเลเซียเองก็ซ้อมในยิมตลอดนะครับแล้วก็รู้สึกเริ่มเริ่มซ้อมกับสนามหญ้าได้แล้วนะครับอีกไม่นานละเทนฮากก็ก็ ให้คำมั่นตรงนี้นะครับ ว่ามาเลเซียน่าจะกลับมาได้เช่นเดียวกับลุคชอนะครับผมเข้าใจว่าหลายท่านเบื่อละนะครับอยากเปลี่ยนแบ็กซ้ายแล้วเพราะว่าชอเจ็บบ่อย นะครับแต่ว่าก็นั่นแหละนะครับมันเปลี่ยนตอนนี้ไม่ได้ยังไงก็ต้องอยู่ด้วยกันไปก่อนเนาะ นะครับก็เป็นข่าวเบาๆครับวันนี้นะครับเพราะว่า มันก็เป็นควันหลงหลังเกมที่ชนะนะครับแล้วก็ เดี๋ยวสักวันศุกร์เนี่ยข่าวคราวต่างๆมันก็น่าจะเข้มข้นขึ้นเพราะว่าเกมกับ Crystal Palace นะครับในวันเสาร์นี้ก็จะเริ่มแล้วช่วงนี้เกมก็จะกลับมาเตะกันถี่ขึ้นนะครับหลายท่านก็น่าจะได้เชียร์ทีมกันอย่างสนุกขึ้นนะครับ อ่ะช่วงท้ายนะครับฝากเอาไว้นะครับกับผู้สนับสนุนเหมือนเช่นเดิมนะครับยังไงก็ฝากเอาไว้กับทาง Divy Night นะครับช่วงนี้เนี่ยโอ้โหเราต้องการพลังพลังงานนะครับเป็นอย่างยิ่งเลย นะครับต้องการทำให้ตัวเราเองเนี่ยสดชื่นขึ้นยังไงฝากเอาไว้นะครับกับ Divy Night นะครับถ้าดูบอลดึกนอนน้อยนะครับหน้าโทรมตื่นมางัวเงียไม่ fresh นะครับฝากเอาไว้กับ Divy Night ครับมีทัชเชอรี่คาโมไมล์นะมีวิตามิน บี สิบสอง นะครับช่วยผ่อนคลายหลับลึกครับบำรุงระบบประสาทและสมองนะครับพร้อมกับสารสกัดสำคัญอีก สี่สิบสี่ ชนิดนะครับต้านริ้วรอยก่อนวัยดูดีก่อนใครครับดื่ม Divy Night ก่อนนอน add ไลน์ที่ แอท ไซน์ Divy Collagen นะครับแล้วก็แจ้งที่ ฝั่งของพนักงานนะครับว่า at sign ไปที่ โทษทีแจ้งโค้ดนะครับแจ้งโค้ดว่า ไดวี่แนท อ่ะแล้วก็รับส่วนลดทันทีนะครับ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ส่งฟรีด้วยนะครับย้ำช่องทางนะ แอดไลน์ไปที่ แอท ไซน์ ไดวี่คอลลาเจน นะครับแล้วก็แจ้งโค้ด ไดวี่แนท โอเคได้ส่วนลด ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ส่งฟรีนะครับโอเคนะฮะอ่ะไปกันต่อนะครับขอบคุณด้วยนะครับกับทาง Jewelryhouse Lab Grown Diamond นะครับใครที่ต้องการ แหวนเพชรนะครับเป็นแหวนเพชรจาก Lab นะครับสวยๆยังไงก็ฝากเอาไว้นะครับเป็นการเติมเต็มความฝันและความสุขให้คนที่เรารักนะครับแหวนเพชรหนึ่งกะรัตน้ำร้อยครับพร้อมกับตัวเรือนมาตรฐานทอง สิบแปด เค ครับในราคาเพียง สามหมื่น บาทครับพร้อมใบเซอร์ระดับโลก จี เอ แล้วก็ IGI จาก Jewelryhouse Labgrowndiamond ครับเพชรแท้ทางเลือกใหม่เดี๋ยวพิเศษครับแจ้งจากดูบอลกับแนทลดเพิ่ม สามพัน บาททันทีช่องทางการติดต่ออยู่ที่ด้านล่างในภาพตามที่ปรากฏอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็ฝากเอาไว้กับเมล็ดทานตะวันอบกรอบตรามือนี่เลยนะครับมีทั้งในรูปแบบของรสดั้งเดิมนะครับแล้วก็รสบาร์บีคิวนะครับเป็นรูปแบบของซองช็อตนะครับฉีกมุมซองแล้วก็รับประทานได้เลยนะครับมีสารอาหารมีคุณประโยชน์ต่างๆทางสุขภาพมากมายนะครับยังไงฝากเอาไว้กับเมล็ดทานตะวันอบกรอบตรามือ ครับหาซื้อได้ที่ทางออนไลน์ก็จะเป็นตรามือ Official นะครับแล้วก็ห้างสรรพสินค้าชั้นนำนะครับร้านสะดวกซื้อทั่วประเทศยังไงฝากตรามือไว้ด้วยนะครับนี่เลยนะครับฉีกมุมซองแล้วซองเทียงไม่พอแน่ๆไม่ผิดหวังนะครับผมการันตีแล้วว่ากินแล้วหยุดไม่ได้จริงๆสำหรับเมล็ดทานตะวันอบกรอบตรามือนะครับโอเคครับ ท่านใดก็ตามที่อยากสนับสนุนให้กำลังใจช่องนะครับฝากกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งนะครับแค่นี้ก็เป็นพระคุณอย่างสูงแล้วชื่นชอบการฝาก ติดตามกันนะครับอยากจะนำเสนออะไรต่างๆความคิดเห็นต่างๆคอมเมนต์อยู่ที่ด้านล่างนะครับสามารถพิมพ์กันเข้ามาได้เหมือนเช่นเดิมนะครับแล้วก็ ท่านใดก็ตามที่อยากจะลงโฆษณากับดูบอลแนทนะครับช่องทางของเราเราติดต่อกันได้ผ่านทางตรงนี้นะครับแอดไลน์มาที่ แอท ไซน์ talktonat ครับตามที่ปรากฏอยู่ด้านล่างตรงนี้ได้เลยนะครับลาไปก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อๆไปครับสวัสดีครับ